ไม่พร้อมก็บอกมันว่าไม่ชอบไม่มี ไม่ต้องเล่าหรอกแหม่มก็ได้ขึ้นไปแป๊บนึง นี่ให้ไปหาใครก็โอ้ยเหมือนขายของ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ขาดอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง กินน้ำป้อนแล้วเอานี้ใส่ไปเลยเดี๋ยวได้นุ่ม
นะครับบางอับดุลรอฮ์มานบางอับดุลรอฮ์มานการีมนะบางอับดุลรอฮ์มานมาหน้าเวทีเลยครับบางอับดุลรอฮ์มานการีม นะครับ มาเลยครับเชิญครับ เดี๋ยวผมขึ้นเวทีไปรอเลยนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับวันนี้ก็ นะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ สำหรับค่ำคืนงานคืนที่2นะครับ เป็นรายการเหมือนกับ พูดคุยนะครับย้อนวันวานยังหวานอยู่นะครับสำหรับศิษย์เก่าดารุอามานนะครับวันนี้ เราเชิญกันในงานเลยนะครับ เพื่อที่จะ มาเล่าสู่กันฟังนะครับเรียนเชิญก่อนเลยนะครับฮัจญาแวะนะครับ
เดินวนอยู่คนเดียวเนี่ยให้ไว
ตานีสนี แล้วก็ฮัจญาฮุวาริยะตานีสนีนะครับแล้วฮัจญ์อับดุลเราะห์มานการีมนะครับนะฮัจญ์รอฟิกนะครับเชวุดีนะครับ4คนเลยครับ นี่เราจะได้มาฟังว่าเขาขนปูนกันยังไง นะครับ เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้2คนนะฝั่งนู้น2คน เราเชิญกันรายงานเลยครับเหมือนเมื่อคืนเลยนะครับเมื่อคืน1ชุดนะครับอันนั้นชุดเด็ก นะครับ เป็นรายการ เขาเรียกว่าเป็นรายการกระทันหันนะครับ เป็นการย้อนวันวานยังหวานอยู่ที่ขึ้นมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์โรงเรียนดารุอามาน นะครับเราจะมาพูดคุยว่าเมื่อเรื่องราวในอดีต ทั้ง4คนเนี่ย นะครับได้เคยศึกษาเราเรียนกี่ปีกันอยู่ที่ดารุอามานขนทรายกันกี่คันรถ นะครับ ใครจะเริ่มก่อนนะยกมือเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยว ผมจะทำความไป ฮัจญ์อับดุลเราะห์มานเนี่ยเราก็น่าจะประมาณ50กว่านะฮะ
ใช่ครับ50
50กว่าน่าจะ ขนทรายจากข้างสุเหร่ามานี่นะ
โอ้ บอกตรงๆเลยว่าสนุกมาก
สนุกมากฮัจญ์อับดุลเราะห์มานได้เรียนอยู่โรงเรียนดารุอามานสมัยนั้นมีครูอะไรบ้างครับ
เอ่อ
พศอะไรดีกว่านะจำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะ เป็นนั้นว่าสนามยังเป็นดิน
ใช่ครับยังเป็นดินอยู่เลย
อาคารนี้มียังครับอาคารนี้มียัง
เริ่มเพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่ม
แต่ที่ผมเข้าเรียนมาเนี่ยยังไม่มีนะ
ยังไม่มีนะครับ
ใช่ครับ มาหลังๆก็เพิ่งเริ่มมาแล้วก็จะมีกองทรายเนี่ยโดดลูกโดดก็เอาเป็นว่า แสบเหมือนกันนะ
ครับ
ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็โดดลงมาบนกองทรายนี่
ไม่ต้อง โดนเด็กสมัยก่อนนะแล้วก็
สุดยอดเลย นะ
ยังมี <laughs> เดี๋ยวผมจะเชิญขึ้นมาบนเวทีคนนะ ครับเราเชิญกันสดๆก็คือนี่เป็นเรื่องราวที่ รุ่นพี่นะ เป็นรุ่นพี่หลายปีเลยนอกรอบกันเลยนะฮะดีประมาณบอกว่าตอนเข้ามาเรียนเนี่ยจำพศไม่ได้ ตอนนั้นก็มีครูสุไลมานลาติฟี
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ใช่
มีครูอะไรครับ
ครูอัสซาลีหมัดดอเราะ
อิหมัมอัสรีมาตะลอ
อิหม่ามอัสซาลีหมัดดอเราะ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ ครูมารวาน
ครูมารวาน
ใช่ครับ
เป็นนักเรียนปะเนาะ
เอ่อ
อ๋อครูมารวานฝักเกาะ
ใช่มารวานฝั่งเกาะใช่
อ๋อ ตอนนั้นมีครูกี่คนครับฮะดีอับดุลรอฮ์มาน เยอะนักเรียนเยอะไหมครับสมัยนั้น
ก็เยอะนะ
เยอะ
เยอะเยอะมาก
นะครับ แล้วก็
ประมาณพศ25
2525ผมนี่เพิ่ง2 ขวบเองนะ
ใช่
ผม2 ขวบเอง
ผมย้ายมาจาก
นะครับ
บางบัวทองที่ ลงกระโจมประมาณเรียนมาเรียนต่อที่เริ่มเรียนอยู่ที่รุ่งเรืองวิทยาก็ประมาณป.3
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าดารุ่นเลย
เข้าดาวรุ่นเลยนะเข้าแล้วไม่ออกเลย
2222น่าจะประมาณนะ
นะครับ
22นะ
เราย้ายมาเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคครับตอนนั้นถนนรถยังไม่มี
ยังเลยยัง
มาเรือ
มาเรือใช่
ขึ้นประตูน้ำ
ใช่ครับใช่
มาของบางบัวทอง
ใช่
แวะครัวคันไถหน่อยไหม
<laughs>
อ๋อตอนนั้นยังมีครัวคันไถ
ตอนนั้นยังไม่มีนะมีแต่ผักตบชวานะ
นะครับ ตอนนั้นครูอิบรอฮิมนี่มาสอนยังครูอิบรอฮิมได้สั้น
เอ่อ
หรือครูอิบรอฮิมยังเป็นเด็กบ้านนอกอยู่
รุ่นหลังนะรุ่นหลัง
อ๋อ
ใช่
นะครับ ตอนนั้นนี่ครูที่ว่าแบบเอาแบบว่าดุสุดนะครูอะไรครูดุสุด
จะมีใครล่ะครับรู้กันอยู่
ครูมาแน่นอน
<laughs> ประมาณแน่นอน
นะครับ แล้วก็ ฮะจีรอฟิกครับ ฮะจีรอฟิกนี่เขาว่าผมเคยเห็นในรูปไม่รู้นานแล้วมีฮะจีรอฟิกถือเหมือนกระป๋องใส่ทราย แล้วก็กำลังยืนผ้าสลงกับใส่นะ แต่ถลกออกมาเกือบเห็นไข่เหมือนกันผมเห็นในรูปไม่รู้เรียนหนังสือหรือไปแบกทรายกันอย่างเดียว ช่วงนั้นครับ เอาถือใกล้ๆไม้หน่อย ยังไม่เปิดไมค์เลยนะ นี่ลูกโตบิลาดเก่านะฮะทีครูในนะ พูดออกแกผูกพันกับดารุ่นมากนะครับเขาว่าขนทรายกันที่หน้าสุเราเนี่ย เด็กโตนี่ขนกันโอ้โหชนิดที่ว่า แบบลืมเหนื่อย
ไม่ปฏิเสธเลย
ไม่ปฏิเสธ
เพราะว่าอะไร ไม่ต้องเรียน
นั่นแหละประสงค์เลยนะเด็กสมัยก่อนนี่ถ้าบอกว่า เข็นทรายขนทราย ขอให้บอกชุดนี่พร้อมเกงขาสั้น นะครับ สมัยนั้นครับ ตอนที่ฮะเดียบรอมานหรือบังฟิกเนี่ยเรียนเนี่ยอาคารนี้กำลังจะทำใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังทำ
เดิมทีก็เป็นอาคารไม้
ไม้
ชั้นเดียวใช่ไหม เขาว่าแต่ก่อนนี่เจอผีนี่บ่อยไหมที่ดารุลามาน เด็กๆมันเป็นเรื่องเล่ากันผมก็ผีหลังแข็ง
ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยเจอนะ
เหรอ อ๋อ
เจอแต่ผีขนุนเลย
ผี แล้วด้านนี้มันด้านหน้ามัสยิดนี่ที่เดินกันมาเนี่ยยังไม่มีไฟใช่ไหม
ไม่มี
มีผมแต่ว่ามันจะมีต้นอยู่ต้นหนึ่งอะผมยังเล็กๆต้นมะขวิด
ใช่โอ้โหขวิดเป็นมะขวิดที่ว่าแบบเก่าแก่มากต้นใหญ่มาก
ที่ เขา ต้นใหญ่แล้ว พอมาถึงยุคผมเนี่ย เวลาเลิกกิงละหมาดอิชาเสร็จเนี่ย ผมต้องถอดรองเท้า ใส่ที่แขน วิ่งเพราะหลอกผีกันเอง เนี่ยตรงเนี้ยพอดีเลยนะครับ แล้วสมัยก่อนที่เรียนกันที่เป็นดินเป็นหญ้าเนี่ย
เป็นดิน
เป็นดินเป็นหญ้าก็คือว่าไม่มีไฟ
ใช่
มีไฟยังครับ อ๋อรั้วยังเป็นสังกะสีอยู่ผมไม่ทันแล้วนะ
แต่ยังมีนะรุ่นผมที่ว่าแบบที่เป็นโบราณนะ ชอบมากเลยเล่นโค้ด
โอ้โหโค้ชนี่แสดงว่า
ชอบมากโค้ด
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักมันเป็นลูกบอลเล็กๆมีไม้อันหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ต้องไปหยุดที่จุดคือเสาหนึ่งเสาสองเสาสามเสาสี่
ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเรียก แบบกั้นหายใจอี
โอ้อ๋อ การหายใจนะ
เด็กสมัยนี้ไม่เป็นแล้วไม่รู้จักหรอก
เกือบ ไม่เป็น เล่นอีแล้วก็แล้วมีอันนึงครับที่เขามาเขียนแล้วก็กระโดดเขาเรียกอะไร
อ๋อ
ที่เขาบอกโลมิโลโลมิโล ผมก็ไม่รู้เขาเรียกเกมอะไร
ใช่ใช่ใช่
นะเป็นการละเล่นของทอยเส้นมีไหมทอยเส้น
มี
<laughs> ทอยเส้น นะ แบงกุรี อ๋อตอนนั้นมีครูอนิมินด้วยครับนี่ก็ที่เดินผ่านครูอนิมินสอนดาวรุ่นผมนะครูอนิมินนะตอนนั้นก็สอนอยู่ดาวรุ่นด้วยนะครับ
<laughs>
แล้วก็ทางฮัจจา พี่แม่สมัยที่พี่แม่เรียนพี่แม่นี่น่าจะอายุเยอะกว่าคนอื่นนะ ประมาณ60นี่รุ่นแม่เลยนะฮะ รุ่นเดียวรุ่นแม่เลย รุ่นแม่ผม นะครับก็บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงครับช่วยเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยสวยเหมือนเดิม
อ่ะ
เขาสวยตั้งแต่สาว
อ๋อ โอเคโอเคสวยสวยสวย
เขาว่าเป็นดาวท่าอิฐเลย
อ่า
นะ สมัยนั้นเป็นไงครับการเดินมาอ่านหนังสือบรรยากาศผ่านกูโบผ่านนี่ กำแพงเป็นสังกะสี ครับ ตอนผมเด็กๆเนี่ยจัดงานดาวรุ่นนี่มีฉายหนัง โอ้โหผมนี่ อยู่ทั้งคืนเลย ได้ฉายหนังตอนนั้นอยู่ทั้งคืนเลยมีขายข้าวโพดเป็นยังไง บรรยากาศเป็นไงครับฉายหนังตอนนั้น
เอาสีเขียวมาก่อน สีเขียวให้หมดก่อน สีขาวถ้าเหลือน่ะ ไปขายหลังได้ ได้เป็นตาถ้าเหลือสีขาว มีสีเขียวเดี๋ยวฉันก้มดูแต่ว่ามันมีอยู่ ข้างล่างสุด
<laughs> ผมทราบข่าวว่าฉายหนังกันนี่ ถึงฟ้าสว่างเลยนะโรงเรียนนะ ใช่ไหมครับ
ถึงฟ้าสว่างเลยใช่
ใช่แล้วใช่ครับ บางวันเนี่ยของเหลือเนี่ยผมว่าต่องานอีกวันหนึ่งจริงไหมครับ อ๋อจาก2 วันเพิ่มเป็น3 วัน3โอ้โห แสดงว่าแรงท่าอิฐตอนนั้น แรงเหลือ นะครับโอ้ทำดีแล้วกว่าจะสร้างสถาบันเรามาได้ นะครับก็ โรงเรียนนี่สร้างอะไรได้ข่าวว่าเทคานกันเองผสมปูน
โอน
นะผมไม่ทันหรอกครับ ผสมปูนบางคนผสมเทคานทุกวันนี้ยังจะลงจากคานยังมีเลย จริงเปล่าจริงนะนี่ถือว่าเป็นการซอดะกอฮ์ญาริยะห์นะครับมาสร้างโรงเรียนสร้างอาคารแต่ตอน